มึงลงมาทำไมอ่ะ
พวกมึงเข้าประเทศมาก่อนต้องมานั่งไปยืนที่แลนด์เพื่อทำนู่นทำเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เล่นบอลแถวไหนเหรอสนามหลังตัดเปล่าใช่ครับหลังตัดโอชาวเซเรียม
นู่นนี่นั่นเพราะตอนนั้นน่ะคือทำถึง peak time มันสุดจริงๆเว้ยผมฟาร์มอีกถึง peak time ปุ๊บพอประเทศมันปิดผมก็เลยไปอาบน้ำหรือว่ากินข้าวอะไรเงี้ยมันเลยมา late นิดนึงผมไม่ได้พิมพ์บอกไว้ด้วย
ก็สวัสดีครับ
มัน
คือได้บอกไงปัญหาคือเราคุยกันไว้เท่าไหร่
ก็คือว่า
เราคุยกันไว้เท่าไหร่นั่นแหละ
เนี่ยมันก็คุยกันให้มันเยอะขึ้นไว้แล้วก็อธิบายเหตุผลไปว่า
เนี่ยมันดีนะเว้ยที่เรามาพูดกันแบบเนี้ยคือแบบว่ามันถือว่าดีนะเว้ย
อะไรอ่ะคืออะไร
ได้มาหาตกลงตรงกลางอ่ะไม่ได้เข้าใจกันมากขึ้นอ่ะ
ส่วนอะไรที่มันแบบว่านิดๆหน่อยๆคือมันเล็กน้อยเป็นเรื่องเล็กน้อยเราคุยกัน
คือแบบถ้าเราพูดเถียงกันไปเถียงกันมายังไงมันก็ไม่ลงตัวผม
พี่กูเท่าไหร่กูไม่ติดหรอกแต่ว่าขอคุยก่อนแค่นั้น
เนี่ยพี่เอาข้อกำหนดแต่เมื่อกี้คือมันคืออย่างที่พี่เจ๊กบอกอ่ะคือแบบมันเช็คชื่อก่อนเวลาแล้วแบบเหมือนพี่เขาบอกว่าก็ตกลงกันแล้วเมื่อกี้แต่แบบพวกผมไม่ได้รับรู้ว่าพี่เช็คชื่อกันแบบ นั่นแหละก็ตกลงกันเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้รู้ไงพี่เข้าใจปะ
มึงคุยกันถึงไหนแล้ว
พี่เมื่อกี้มันเรื่องเช็คชื่อมาสายนู่นนี่นั่น
เช็คชื่อมาสายนี่เช็คชื่อกี่นาที หลังจากเมืองเปิด30ถูกไหม
ถูกตอนคุยกันตอนแรกเป็นอย่างนั้น
มันต้องเป็นแบบนั้นครับต่อเข้าใจว่ามันมาช้าพี่ก็มาช้าเหมือนกันพี่ก็มีธุระพี่ก็บอกช้าถ้าโดนปรับคงไม่เป็นไรตอนนี้ต่อไปนี้ก็คือมึงต้องเข้าใจตรงกันว่าพวกมึงอ่ะรี peak time อ่ะมึงทำถึง4 ทุ่มเวลาอีก2 ชั่วโมงมึงจะไปฟาร์มหรือมึงจะไปเคลียร์ตัวเองก็เรื่องของมึงทำให้มันเสร็จ แต่เมื่อหลังเที่ยงคืนให้เข้าใจกันตรงนี้ว่าถ้าสมมติว่าเซิร์ฟเปิดแล้วนับจากเวลาที่เขาประกาศเปิดอ่ะอีโมจิอ่ะ
บอดเขียว
บวกไปอีก30 นาที นั่นแหละก็คือเช็คชื่อก็ตามนั้นถ้าสมมติว่าไม่ได้ลาไว้หรืออะไรยังไงไว้ก็ต้องปรับตามปกติแต่ถ้าสมมติว่าลาแล้วเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าลาแล้ว หรือ
ลาแล้วลารับ
มาสายอย่างน้อยๆก็มา
ลาแล้วลารับไม่กลับมา
สาย late สักไม่เกิน20 นาทีอ่ะ late ไม่เกิน15 นาทีบวกไป 4-5 อ่ะก็ปรับลงครึ่งหนึ่งจาก100,000ที่จะปรับก็เหลือ 50,000 หรือ 25,000 อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็เข้ามาช่วยแก๊งมันก็ไม่ลำบากอะไรมากอ่ะตั้งโหวตตรงนี้เลย
ไม่ได้ก็ทำแบบที่พี่เดอร์บอกก็ได้นะครับก็คือแบบเก็บมากกว่าเพื่อนอ่ะ เก็บมากกว่าเพื่อน
ลาแล้วแก้วตา
ก็เก็บชดไป
เก็บชดไปก็คือจบ
โดยเฉลี่ยออกมาว่าเก็บได้เท่าไหร่แล้วก็
เดี๋ยวเดอร์
20 อัน
อธิบายให้กูฟังหน่อยว่าแต่ละวันนี่ปรับ3เวลานี่ปรับเวลาแล้วกี่บาทบ้าง
กูไม่เคยปรับใครเลย เวลาใครมาสายกูส่วนมากกูจะให้ไปซ่อมเพิ่มมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่หนักเงิน
มันหนัก
เรื่องมันเล็กน้อยเว้ย
ใช่มัน
คือมันเล็กน้อย
ซ่อมมันดีกว่า
คือกูไม่ได้ให้ซ่อมแบบโอ๊ยปรับ100,000เลยกูอะไรที่มันชดน้องๆได้ที่มันไม่เหนื่อยกว่า เกินไปมาช้าเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ10 ใบ20 ใบแค่นั้นเอง
ก็แค่เก็บชดเองมึงไม่ต้องไปมันไอเรื่อง
กูไม่ได้ตั้งเป้าหมายใหญ่อะไร แค่แบบอย่างแบบใครไม่ไหว3 รีไม่ได้นอนอะไรเงี้ยคือกูบอกว่าถ้าวันนี้เพื่อนเก็บได้เท่าไหร่ถึงตี 2พรุ่งนี้ก็มาชดละกันถ้ามีคืนแค่นั้นเอง
ก็ตามนั้นแหละ
คือกูไม่ค่อยอยากปรับเป็นเงินเท่าไหร่
คือมันเถียงอะไรกัน
ว่าทุกคนอ่ะตอนนี้มันแบบ
มันเถียงอะไรกันวะ
40 คนใช่ไหมแล้วคือแบบ
มันเถียงอะไรกันวะ
ตอนนี้40 คนอ่ะคือไอ้38 คนอ่ะคือมึงฟาร์มอ่ะตอนนี้คือช่วงเนี้ยนะแค่
ผมไม่รู้เรื่องเลย
4-5 วันอ่ะ
ผมคิดคือมึงต้องฟาร์มเรื่องเช็คชื่ออะไรสักอย่างนึง
สำหรับคนที่มึงลองคิดภาพนะถ้าเกิดคนที่ว่างแค่ peak time ถึงตี 3ตี 4อ่ะแล้วเนี่ย peak time ให้แก๊งหมดเลยอ่ะมีเวลาแค่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งมันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเว้ยมันจะปรับแต่เงินอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ต้องเอารุ่มมารวยกัน
เข้าใจแต่สุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนมองนะว่าแบบเวลาที่พอมึงคิดว่ามึงชดได้มึงจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้แบบนี้
ไม่ได้นะเว้ยถ้าอย่างนั้น
ไม่เอา
ถ้าคิดอย่างนั้นไม่ได้
ต้องฟังก่อนเรื่องพวกนี้ที่อยากให้มากันไม่ใช่เพราะว่าต้องการเขาต้องการให้มึงมารวมกันเวลาช่วยตีตำรวจเวลาแบบทำนั่นทำนี่มันจะได้แบบมีจำนวนคนเยอะๆในการตีตำรวจไงถ้าสมมติว่ามึงคิดในหัวว่าไอ้เหี้ยรอบหน้ากูไม่
มันจะเถียงกันเพื่ออะไรวะผมงงว่ะ
อันนี้มึงกำลังคิดผิดประเด็นอยู่เพราะว่า
มันจะเถียงกันทำไมวะ
จำนวนคนที่แบบว่า
เรื่องตำรวจ
ช่วยเล่นกับตำรวจด้วย
เรื่องตำรวจมันก็อีกกูว่าเรื่องตำรวจอะเล็กน้อยเว้ยแต่ว่าคืออยากให้มองเป็นว่า
มันเป็นเหมือนกิจกรรมแก๊ง
มึงหยุดดิมึงหยุดดิมึงคุยกันเรื่องอะไรเนี่ย
เมื่อกี้มี
กูฟังนานแล้วเนี่ยมึงคุยเรื่องอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่าเรากลับมาเรื่องแรกก็คือเรื่องเช็คชื่อถูกไหมพี่
เรา
อธิบายให้ฟัง
มึงคุยกันเรื่องอะไรอันนี้คือคุยเรื่องอะไร
คือได้อธิบายให้ฟังได้จะอธิบายให้ฟังคือตอนแรกอ่ะเพื่อนมาเก็บกันคือเมืองมันเปิดตั้งแต่13แล้วครับแล้วทีเนี้ยเราตกลงกันว่า
13 17
ประมาณ13 ถึง 17คือแล้วทีเนี้ยเพื่อนมาเก็บกันคือจนถึง40แล้วมันมียังไม่ถึง10คนเลยหนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็อีกสักแป๊บนึงอ่ะหนูก็จะเช็คชื่อแล้วนะอะไรเงี้ยถ้าใครมาช้าก็ชดเอาแล้วกันประมาณนี้
คือเป็นอย่างงี้ฟังนะต่อไปเนี้ยคือมึงไม่ต้องคุยกันเรื่องไอ้นี่ไว้ว่าคนนั้นมาช้าคนนี้ไอเดอร์อ่ะมันมีหน้าที่เช็คชื่อมึงมีหน้าที่มาแค่นั้นครึ่งชั่วโมงที่เราคุยกันเหมือนเดิมไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรแล้วเดอร์เวลาเช็คเดอร์ก็เช็คไปไม่ต้องสนใจใครไม่มาก็เช็คขาดใครมาช้านิดหน่อยไม่ตรงเวลาแบบอารมณ์อร่อยหน่อย5 นาที10 นาทีว่ากันไปแต่หลังจาก 6:40อย่างเงี้ยมึงก็ไม่ควรจะไอ้นี่แล้วปะหมายถึงว่ามึงก็ต้องรับตัวเองแล้วว่าโอเคมึงต้องเช็คตรงนี้นะว่ามึงขาด ถูกปะ
แต่ประเด็น
คือไม่ใช่ครับแต่ประเด็นที่
การ
เป็นประเด็นที่
ก่อนเวลาครับพี่
คือมัน
แล้วเช็คก่อนเวลามันก่อนยังไง
ขนาดนั้นคือมันก็แบบ คือเมืองมันเปิด7ได้เช็ค40พอแบบ เพื่อนก็แบบ ยืนเอาตามตรงนะคือหนูอะออกมาแล้วหนูบอกว่าปะไปเก็บงานไปเก็บสารกันคือมันเมืองมันเปิดแล้วเพื่อนแม่งยังยืนเล่นอยู่ที่แลนด์อยู่เลยอะพี่
ไม่คือมึงฟังกูนะทุกครั้งตอนนี้ที่เมืองเปิดเจอกันที่จุดเช็คชื่อที่จุดมึงไม่ต้องยืนแลนมึงเข้ามาต่างคนต่างเบิกรถใครจะไปซ่อมรถใครจะไปใครเครียดใครอะไรก็ไปแล้วก็มาเจอกันที่จุดตามเวลาเช็คที่จุด เข้าใจปะเด้อไม่ต้องสนใจว่าใครจะโอเอหรืออะไรไงเช็คตามปกติ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวตารางมันก็บอกเองว่าใครขาดบ่อยๆแค่นั้นเอง ส่วนคนที่มันมีปัญหามันก็มาแจ้งพวกพี่พวกอะไรไว้แล้วที่มันต้องเข้าช้านิดนึงหรือมันมีปัญหาอะไรงานข้างนอกหรืออะไรก็ว่านไปเล็กๆน้อยๆมึงช่วยกันมึงไม่ต้องไอ้นี่กันหรอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะใครแผ่วใครไม่ไหวเดี๋ยวมันก็ชัดเองอ่ะเข้าใจปะมึงไม่ต้องมายืนเถียงกันเรื่องไอ้นี่หรอก
แล้วก็มีเรื่องน้ำเสียงที่หนูพูดไม่ดีกับน้องด้วยน้องรู้สึกไม่โอเคสงสัยตอนนั้นหนูน่าจะแบบ มันเป็นเวลาดึกแล้วอะพี่ก๊อตหนูพักผ่อนอยู่อะ
มึงน่าจะเหนื่อยกูบอกแล้วที่มึง
ทำนู่นทำนี่ เฉยๆอะแล้วพอพูดออกไปน้ำเสียงมันไม่ดี น้องมันก็เลยไม่โอเค
มึงต้องใจเย็นเวลาคุยกันอ่ะมึงต้องดูด้วยว่ามันตอนนี้มันเป็นยังไงสถานการณ์ยังไงมันเหนื่อยไหมมันล้าไหมเราทำงานแก๊งมันก็มีแบบนี้แหละมันจะเจอปัญหาแบบนี้แหละพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นแล้วมึงฟังพี่นะมึงมีหน้าที่มาทำงานแก๊งตามเวลา มาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม มารวมกันเนี่ยให้อยากให้มารวมกันเนี่ยให้มาช่วยกันบางทีตำรวจมันมาอย่างเงี้ยหรือว่ามึงมาช่วยกันทำงานแก๊งมึงได้ยืนเห็นหน้ากันได้คุยกันมันไม่ดีหรอวะ ส่วนคนที่มันมาสายก็ไม่เป็นไรก็ตามตารางมันก็ขึ้นอยู่ถูกไหมล่ะมึงจะเดือดร้อนอะไรมึงก็ต้องเดือดร้อนอะไร มึงแค่ดึงเพื่อนมาเฮ้ยมึงก็แค่สะกิดมันบอกมันหน่อยเฮ้ยมึงมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะเพื่อนแค่นั้นจบไม่ต้องอะไรเยอะ มึงยิ่งพูดไปมันก็ยิ่งเหมือนมึงไปลุมมันถูกปะ มึงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเว้ยตอนเนี้ยว่าไป
เราจะตกลงกันยังไงเหรอครับว่าเราจะหนีตำรวจหรือว่าเราจะตีตำรวจ
ตี
ไม่เรา
เลย
เราตัวเราคุยกันแล้วนี่ว่าตีอ่ะ
เราจะตีอย่างเดียวเลย
ตีอย่างเดียวใช่ไหมครับโอเค
ถ้ามันเยอะมากมันเยอะแบบมาหมดเลยทั้งสอนอทั้งเมืองมึงก็ดูเอาชั่งน้ำหนักเอาว่ามันหนีมันคุ้มกว่าไหมอะไรเงี้ยมึงก็ลองดูเอาแต่ส่วนมากมันมาไม่เยอะหรอกตำรวจอ่ะมันก็มาเคลียร์จุดมาอะไรนิดหน่อยแต่เราอยู่กันเยอะอยู่แล้วเราอยู่กันทั้งแก๊งอ่ะ บางคนมันเหนื่อยนะเว้ยหน้าที่มันเยอะอย่างไอเดอร์อย่างเงี้ยมันต้องเช็คชื่อมันต้องจดนู่นจดนี่พี่บางทีพี่โยนงานให้มันบางทีพวกมึงไม่รู้หรอกเพราะพี่ก็ไม่ได้บอกพวกมึงงานมันเยอะ ไอเดอร์เนี่ยงานหนักสุดละ
เยอะจริงนะ
เพราะฉะนั้นมึงต้องเข้าใจมันด้วยบางทีมันโวยวายอะไรไปสุดท้ายมันก็มาเคลียร์ใจมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมึงไม่ต้องซีเรียสอะไรมึงฟังพี่นะเว้ยงานแก๊งมึงไม่ต้องซีเรียสอะไรมึงรู้หน้าที่ของตัวเองพอครึ่งชั่วโมงเช็คชื่อมึงมาให้ทันแค่นั้นจบ เข้าใจปะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่มันอ้อยอิงมึงแค่สะกิดมันเฮ้ยเอาหน่อยเพื่อนช่วงนี้ active หน่อยจบ เข้าใจปะกูไม่อยากให้มึงเครียดนะเว้ยทำงานแก๊งกูไม่อยากให้มึงซีเรียสเลยเข้าใจไหม แต่ในพอมาถึงเวลาไปถึงจุดไม่ใช่ติดเล่นนะเราก็ยืนปกติเราก็แบบรักษาภาพลักษณ์นิดนึงเข้าใจปะแบบที่พี่บางเขาพูดไว้ จะคุยกันก็แยกวงกันไปคุยเปิดกระซิบแค่นั้นเอง มีใครมีอะไรจะพูดไหม
ครับถ้าไม่มีไปเก็บต่อ
ไม่น่ามีแล้วครับ
มีเปล่ามีอะไรคาใจเปล่า
พี่เดอร์อย่างที่ผมบอกพี่ผมขอโทษด้วยแล้วก็
ใครมาตอนนี้ก็เช็คเลข6มาให้พี่เลย
เดอร์ใครอ่ะเมื่อกี้เดอร์ใครพูดกับใครเมื่อกี้ไอ้เจ๊ก่อน
เดอร์
อีกอย่างคือ
เมื่อกี้มันใครพูดนะ
ไรเฟิลพูดครับไรเฟิลพูด
ไรเฟิลใช่ไหมแล้วมันยังไงไรเฟิลมันเป็นยังไง
ไม่พี่มันสถานการณ์เมื่อกี้คือมันอย่างที่พี่เล่าคือผมรู้ตัวว่าผมไปช้าใช่ไหมพี่ผมก็เลยถามไปว่าพี่เดอร์เช็คชื่อหรือยังผมพี่เดอร์ก็เลยบอกว่าเช็คไปแล้ว แล้วตอนนั้นก็เงียบไปสักพักหนึ่งครับเงียบไปแบบเงียบไปแล้วก็พี่เดอร์ก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยถ้ามึง จะเช็คชื่ออ่ะเก็บเพิ่ม20ใบโอเคอันเนี้ยผมไม่ติดพี่ผมไม่ติดเลยหรือว่าจะให้ผมเก็บเพิ่มครึ่งชั่วโมงผมไม่ติดแต่ด้วยน้ำเสียงแบบผมเข้าใจว่าพี่เดอร์เหนื่อยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่แบบน้ำเสียงมันด้วยน้ำเสียงมันไม่พอใจจริงๆอะพี่โดยถ้าเทียบจากปกติอะผมก็เลยพูดกับพี่เดอร์ไปว่าผมไม่ชอบนะพี่ตอนที่เดินออกมาคุยอะผมก็เลยบอกว่าผมไม่ชอบนะน้ำเสียงแบบเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกไม่ดีเนี่ยก็เลยมาเคลียร์กันตรงนี้พี่แค่นั้นไม่มีอะไร อย่างที่บอกผมเข้าใจพี่เดอร์แต่แบบมันรู้สึกไม่ดีจริงๆพี่ตรงนั้นอะ
แต่พี่จะบอกอย่างเองอย่างหนึ่งว่าเดอร์มันเหนื่อยจริงๆพี่ไม่ได้
ใช่พี่ผมเลยบอกว่าผมเข้าใจพี่แต่แบบ ลองถามไอ้เธอดูพี่ผมมากับไอ้เธอผมยังรู้สึกเลยว่าแบบอุ้ยเชี่ยแปลกๆว่ะ อะไรเงี้ย มันก็
ไม่ใช่พี่เช็คชื่อด้วยพี่ทำนู่นทำนี่ด้วยคงแบบ
เยอะ
มันไม่ได้ทำอะไรแค่อย่างเดียวอ่ะ พี่ก็เลยตอบ
เนี่ยพี่บอกให้เว้ยบางทีอ่ะบางทีพี่ไม่อยู่พี่ดำไม่อยู่พี่บังไม่อยู่อ่ะ บางทีพวกมึงก็มีความคิดของตัวเอง แทรกขึ้นมาพี่เข้าใจ แต่มึงต้องคิดก่อนนะเว้ยว่าถ้าเกิดว่าพี่สามคนไม่อยู่อ่ะแล้วความคิดของมึงอ่ะ30 กว่าคนอ่ะแม่งผุดขึ้นมาหมดเลยอ่ะคนนั้นคิดแบบนี้นี่แล้วมันจะไปทิศทางเดียวกันไหมอ่ะถูกไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับพี่
เพราะนั้นแล้วอ่ะเราอยู่ด้วยกันน่ะเราต้องใจเย็นอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่โอเคว่ะใจเย็นแป๊บนึง คุยกันแบบคุยกันให้เคลียร์คุยกันเคลียร์ใจให้ดีเข้าใจปะแล้วอย่ามีอะไรติดค้างอย่างที่พี่พูดตรงเนี้ยมึงมีอะไรพูดมีอะไรเสนอมีอะไรมึงอึดอัดเรื่องอะไรมึงพูด นึกออกปะเราจะได้เคลียร์กัน
เข้าใจครับพี่
ไม่ใช่ว่า
เก็บเล็ก
เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยแล้วไประเบิดทีหลังไปจับกลุ่มกันไปนินทากันแล้วก็มันระเบิดทีหลังสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะมันก็แยกทางถูกปะพี่พูดถูกปะ
ถูกครับ
เพราะนั้นแล้ว เพื่อนทุกคนในแก๊ง มึงต้องให้เกียรติกันแล้วกันเข้าใจปะ พี่ไม่ใช่ว่าเดอบอกว่าเดอผิดเดอถูกมึงผิด หรือมึงถูกเข้าใจปะ มึงคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วคือจบ happy โอเคปะ
เข้าใจครับ
เดี๋ยวเราไปทำงานแก๊งกันต่อไป
ได้พี่
โอเคครับ
มันมีอยู่วิธีนึงเว้ยมึงโมโหกันก็พูดผักตบชวาแค่นั้นแหละเหี้ยก็พูดแบบนี้เลย
เฮ้ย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 อ๋อไอสัตว์เลยรีไปแล้วนี่หว่า
พี่ประเทศรีแล้วครับ
เช็ค jammer กันด้วยนะเพื่อน
เช็ค jammer ด้วยนะเฮียเมื่อกี้ไม่มีคนไม่มี
เหี้ยจะด่ากันก็ผักตบไว้ก่อนเว้ย
ลูกกูโทรมาบอกว่ามีคนไม่พก jammer แม่งโดนจับไปแล้วลูกกู
พี่ก่อนพี่ มันมีคนขายดีแดงอะพี่900อันเราจะซื้อ
เชี่ยเราไม่มีตังค์อะ <laughs> คือตู้เราอะตู้พี่ว่าตู้พี่ดำอะมีตู้พี่ดำอะมี
เท่าไหร่
พี่คุยกับแกแล้ว
เลท 7,500
เพราะพี่ขายข้าวแกงไป500อันล่าสุดอะ
โอเคครับพี่
เดี๋ยว
ลุ้นเหรอเอ้ยผมลืมไปด้วยว่าผมเปิดพนันเรียกเอาละครับจังหวะนี้ครับผมสกอตขับรถมาแล้วตรงนี้ซอยด้านหลังนะครับผมจะไปจอดที่ด้านหน้านะครับ นะตรงนี้เลี้ยวซ้ายนิดนึงครับขวามาตรงนี้และที่ประจำของผมที่ผมจอดประจำนะครับกำลังจะลงพื้นแล้วครับแตะพื้น21คีนครับงานนี้ มีแผนจะแบ่งงานให้เดอร์ ให้คนอื่นช่วยไหมพี่ก๊อตคือผมจะบอกว่าถ้าทุกคนเนี่ยมันฟังแล้วไม่มีปัญหากันไม่ต้องแบบเอะอะนู่นนี่นั่นไปในทางเดียวกันไม่ต้องแบบ อะไรเลยอ่ะให้มันอยู่ในแบบเส้นเดียวกันอ่ะเดอร์มันจะไม่เหนื่อยเว้ย นึกออกปะ ผมวางไว้ให้ทุกอย่างแล้วงานมึงทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช้ชีวิตอย่างนี้ต้องคือ6 โมงเย็นถึงตี 2เนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยมึงทำงานแก๊งอย่างเดียว มึงแค่มาเช็คชื่อตามเวลาจบ ใครมาสายก็คือขาด เข้าใจตรงกันมาซ่อมทีหลังแทบจะไม่โดนปรับด้วยซ้ำปรับก็ไม่มีถูกไหม
ถ้าเหนื่อยหรือท้ออ่ะ มึงมองมาที่กูแล้วก็พูดว่าผักตบชวาได้เสมอนะเว้ยเพื่อน
ติดเล่น
สาระเดี๋ยวสาระไอ้เหี้ย
ไม่ก็อยากให้มันยิ้มได้ไง
นี่พี่มันเก็บกด
ติดเล่น
มันเก็บกดพี่หลังจากที่มันได้พูดมันก็พูดใหญ่เลย
ไม่ใช่เมื่อกี้กูเปิด shouting อยู่เช็คชื่ออยู่แต่ก็เลยพูดไม่ได้
เดี๋ยวมานี่หน่อย คุยพี่หน่อย พี่บางพี่ ให้ผมเรียกรอเดอร์ก่อน เมื่อกี้มันผมเพิ่งมาเหมือนกันไม่ทันเหมือนกันไม่ทันว่ามันคุยอะไรกันตอนแรกเห็นว่ามันคุยกันเรื่องเกี่ยวกับคนนั้นมาช้าแล้วเกี่ยวกับการเช็คชื่อนี่แหละ แต่ผมเคลียร์ไปแล้ว คือ เราจะเช็คชื่อครึ่งชั่วโมงใช่ไหมพี่หลังจากประเทศลีใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เดอร์มันมีปัญหาอะไรนะเดอร์เล่าให้พี่ฟังดิ
คือว่าหนูอะตมเข้ามาใช่ไหมหนูตมเข้ามาหนูก็ตมเข้ามาช้าแล้ว แล้วก็มีพวกเพื่อนอะที่มาเก็บอยู่แล้วกับ พวกเพื่อนที่มันยังแบบ
คือมันยังมีบางคนพูดง่ายๆคือเข้ามาประเทศมาเนี่ยมันยังอยู่แลนด์อยู่อย่างเงี้ยพี่นึกออกไหม
ยืนเล่นนั่งเล่นรอครบ30 นาทีค่อยมาเริ่มเก็บเช็คชื่ออะไรเงี้ยคือซึ่งหนูก็ไม่สามารถจำกัดได้ว่าเป็นใครบ้างถูกไหมคือคนที่มาพร้อมแล้วเขาก็จะมาเก็บเลย
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะมีคนที่รีรออะไรเงี้ยและซึ่งคนที่รีรออ่ะประมาณ40อ่ะหนูก็ไม่ได้อยากนับเวลาเป๊ะ3แบบครบ30 นาทีคือ เปิดแล้วครบ30 นาทีเช็คปั๊บอะไรคือหนูก็แบบอารมณ์อร่วยประมาณแบบให้มันเป็นเลขกลมๆก็เปิด13อะไรเงี้ยหนูก็40เช็คนะอะไรเงี้ย คือมันแค่แบบไม่กี่วินาทีกี่นาทีเองอะไรเงี้ย คือหนูก็ให้เช็คไปก่อนอะไรอย่างงี้ถูกปะ แล้วมันก็จะมีคนที่แบบเอ้ยมันยังไม่30พอดีเป๊ะอะไรเงี้ย คือกูก็ยังไม่ทันถึง30พอดีเลยอะไรเงี้ยทำไมเช็คไวจังอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เลยบอกว่าคนที่มาช้าเก็บเพิ่มกว่าเพื่อนนะ10 ใบ20 ใบได้ไหมเพราะเพื่อนนะมันมานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วเหมือนตอนที่พูดอยู่อ่ะพวกกลุ่มแรกอ่ะมันเช็คชื่ออยู่ใช่ไหม แล้วหนูอ่ะก็เพิ่งจะเช็คให้ พอกลุ่มที่สองมาถามหนูว่าเช็คชื่อหรือยังหนูก็เลยบอกว่า เออเนี่ยมึงมาช้ามึงเก็บเพิ่ม20 ใบนะแต่หนูคงใช้น้ำเสียงที่มันแบบ มันเรียบเกินไปอ่ะเพื่อนก็เลยแบบบอกว่าคำพูดอ่ะหนูอ่ะไม่โอเคแล้วพอมาคุยเรื่องเช็คชื่อกันอ่ะน้องก็บอกว่าไม่โอเคที่หนูอ่ะใช้คำพูดน้ำเสียงแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เคลียร์กันแล้วเป็นประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เลยจะตกลงเรื่องเวลากันว่าแบบ เออเนี่ย30เดย์อะถึงจะเช็คชื่ออะไรเงี้ย หนูก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวหลังจากเนี้ย30เดย์ถึงจะเช็คชื่อ
เนี่ยเดอทำเหมือนที่พี่บอกก็คือพอ30ใช่ไหมหลังจากที่บอทเขียวมันเปิดแล้วก็เหมือนปกติอ่ะงั้นเหมือนกันร้านอ่ะครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะเราเช็คชื่อ
แต่หนูก็ไม่ได้แบบจะแบบ fix ว่ามัน30ขนาดนั้นคือมันเปิด13หนูก็เช็ค40มันก็
นั่นแหละก็ตามนั้นแหละเดอก็
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ให้มันเลยครึ่งชั่วโมงมาอะไรเงี้ยคนที่มันมา late แบบ นิดหน่อยก็เอารุ่มมารวยมัน5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่เกิน10 นาทีก็เอารุ่มรวยมันไป
มึงมาช้ากว่าเพื่อนนิดนึงอ่ะมึงเก็บเพิ่มอีก10 ใบได้ไหมอะไรเงี้ยคือหนูก็ไม่ได้คิดว่าจะปรับแบบ โหด สายโหดอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เพื่อนอ่ะมันไม่โอเคที่น้ำเสียงหนูพูดไม่ดีเฉย
ไม่เด้อไม่ต้องไปปรับมันเช็คไว้ใครมาช้ามาอะไรเช็คไว้เดี๋ยวพวกพี่จะดูกันทีหลังว่าพฤติกรรมของพวกนั้นเป็นยังไงแล้วก็ไอเราเข้าใจกันตรงกันแล้วก็คือเข้าประเทศมาเราก็มาที่จุดแล้วก็มาเช็คชื่อที่จุดใช่ไหมส่วนใครที่มันเข้าประเทศแล้วอ้อยอิงอยู่แลนด์อ่ะเดี๋ยวพี่จะยืนอยู่แลนด์แล้วพี่จะมาคนสุดท้ายแล้วพี่จะดูแล้วพี่จะสังเกตดูว่าเป็นใคร
แต่มันก็มีแบบข้อที่แบบ หนูมาถึงใช่ไหมหนูก็จะไปแล้วหนูก็แบบเอายังไม่ไปเก็บทำงานแก๊งหรออะไรเงี้ยหนูก็แบบแซวเล่นอะไรเงี้ย คือมันก็แบบ ยังไม่มาอะไรเงี้ยพวกคนที่รีบมาก็คือรีบมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
หมายถึงแซวกันเองอะนะ
คือหนูอะแซวมันที่มันยืนเล่นกันอยู่แบบเนี่ยแบบเมืองเปิดแล้วยังยืนทำอะไรกันอยู่ไม่ไปเก็บสาล้ออะไรประมาณเนี้ย มันก็แบบก็ยังยืนอยู่อย่างนั้นจนหนูขับออกมาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบพอจะครบแบบครึ่งชั่วโมงถึงจะมาถึงอะไรเงี้ย ก็เป็นประมาณนั้นแหละแล้วคือหนูก็แบบไม่ได้ดูไงว่ามันเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยพอแบบมาถึงหนูก็แบบให้ชดประมาณ10 ใบ20 ใบกันหมดอะไรเงี้ยพวกที่
เพราะว่าที่พี่ให้มันรอครึ่งชั่วโมงแล้วเช็คเนี่ยเพราะว่า บางทีมันติดคิวกันเยอะ
ถูกอันนั้นคือหนูก็เข้าใจกันแบบนั้นคือพวกที่มาก่อนเขาก็เข้าใจกันแบบนั้นแต่บางคนเข้าใจแค่แบบว่า
พี่ก็ให้ครึ่งชั่วโมง ปกติ
อ๋อรอถึง30 นาทีค่อยมาเช็คเผื่อแบบไปทำอะไรแบบอาบน้ำกินข้าวอะไรเงี้ย
จริงๆมันควรจะเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ที่เราประชุมกันแล้วว่าเราเริ่มงานก็คือ30 นาทีนี่คือเท่ากับว่ามึงอ่ะต้องทำนู่นทำนี่ให้เสร็จแล้วแล้วมานั่งรอ นึกออกไหม
ใช่คือบางคนเขาก็เข้าใจแบบนั้นอีกบางคนมันก็เข้าใจอีกแบบไงพี่ก๊อต
ก็ไม่เป็นไรเด้อก็ทำตามที่พี่บอกอ่ะคือถึงเวลาเช็คชื่อก็เช็ค แต่พี่ดำคิดเอ้ยพี่บางคิดว่าไงพี่เอาทุ่มหนึ่งไหมล่ะหรือ6:30ปกติน้องมันเช็คกัน6:30อ่ะ
คือ peak time อ่ะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพี่ แต่มันจะมามีปัญหาแบบหลังเที่ยงคืนอะอะไรประมาณเนี้ย คือหนูก็เช็คที่จุดนะ
เราเช็คที่จุดอยู่แล้วพี่
คือ peak time อะมันรีบเข้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่หลังเที่ยงคืนอะเหมือนว่ามันทำงาน
ก็ถูกแล้วไงเมืองต่อเมืองเปิดตอนไหนบวก30 นาทีเช็คชื่อถูกครับก็ถูกแล้วไงคนดู ถูกแล้วครับถูก
ก็ไม่อาจทราบได้
ก็ไม่เป็นไรเด้อก็เอางี้คือไอคนที่มันจะยืนอยู่แล้วนะเด้อไม่ต้องไปสนใจก็ได้ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วเด้อโฟกัสแค่ที่จุด แล้วก็เวลาเช็คชื่อแค่นั้นพอ ไอพวกยืนอยู่แล้วไม่เป็นไรเพื่อนจะมาเก็บก่อนมาเก็บช้าไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของมันก็เพราะว่าพี่ให้พวกมันต่อคิวเข้ามาไงนึกออกไหมครึ่งชั่วโมง บางคนที่มันมีวีเยอะมันก็เข้าเร็วไงมันก็มายืนรอไม่เป็นไรหรอกก็เท่ากับว่าเราเอาตามที่เราคุยคือเช็คชื่อตอน30 นาทีจากบอทถูกไหมล่ะ เอาตามนั้นคนที่ไม่ยืนอยู่แรงก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่ามันมีวีเยอะไงมันก็ได้เข้าก่อน เพราะบางคนมันก็แบบเพิ่งเลิกงานหรือเพิ่งเลิกเรียนอะไรเงี้ยเข้ามาประเทศต่อคิวไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เด้งขึ้นมาแล้วก็ทำตัวเองให้เรียบร้อยก่อนไอ้6:30อะไรเงี้ยแล้วก็รีบมาอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร โอเคไหม
แต่มีคนยืนแลนบ่อยจริงนะ
เดี๋ยว
แต่คือหนูก็ไม่ได้อะไรนะที่พวกน้องมันจะมาช้าแบบหนูก็แค่แบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากเนี้ยไอ้พวกคนยืนแลนอ่ะเดี๋ยวพวกพี่จัดการเอง
ไม่ไอ้ก๊อตที่เดอร์บอกก็ดีนะที่ก๊อตให้เก็บให้ดูเงินนะบัญชีแต่ว่าพี่อยากให้ไม่ต้องบอกวันนะ
ผมบอกมันไปแล้วพี่เดือนหน้า
ไม่หมายถึงว่าครั้งหน้า
เข้าใจครับพี่
หรือก่อนเอาก่อน
ไม่ผมบอกมันผมบอกมันว่าสิ้นเดือนเดือนหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์มัน ผมบอกมันว่า1.5 ล้านในบัญชีสิ้นเดือนเดือนหน้าแต่ว่าเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์มันแต่ผมไม่บอกวันเดี๋ยวเราคุยกันเองใช่ไหมพี่
โอเค
ว่าไงว่าไง
คุยธุระก่อนก็ได้ครับพี่